ควันสีไทยฮีโร่ หนึ่งซองมี หกลูก มาเล่นกันเถอะทุกคน
เขียว
มันไม่อันตรายแต่ก็ไม่ควรถือไว้ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ระเบิดได้ คิดว่ามันจะเป็นสีอะไร
สี
สี
ชมพู
โอเค สีชมพูนะ
มันมีด้วยใช่ไหม
มา มา ลอง ลอง เอาพี่จุดให้เนี่ย เอา ไอ้มาโยน สีอะไร มาว่าสีอะไร
เขียว เขียว
สีเขียวเหรอ เอา เมื่อกี้ว่าสีชมพู เขียวหรือเปล่า
เขียว
เฮ้ย สีเขียว โอ้ย เหม็น <laughs> สวยปะ
เฮ้ย สวย สวย
เฮ้ย เจ๋งอะ
เฮ้ย มาชอบสีมิ้นท์มากๆ
นานด้วย
มาชอบสีมิ้นท์อะ เฮ้ย สีมิ้นท์น่ารัก
สีมิ้นท์ อ๋อ ไมมิ้นท์เนี่ยเหรอ
ใช่ มาชอบสีมิ้นท์
โอเค
มันเป็นตามสีของมันหรือเปล่า อันนี้ก็สีส้ม
เฮ้ย ใช่ไหม ต้องลองดู